และเมื่อมาถึงจังหวัดจันทบุรีแล้ว สถานที่หนึ่งที่ต้องไม่พลาดก็คือชุมชนริมน้ำจันทบูรครับ เพราะว่าชุมชนริมน้ำจันทบูรเนี่ยครับมีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วครับ ในสมัยก่อนเนี่ยมีความสำคัญทางด้านการค้าเป็นอย่างมาก ในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังคงเหลือสถาปัตยกรรม ในสมัยก่อนเนี่ยไว้ให้เรามาดูมาถ่ายรูปสวยๆมากครับ บางที่เขาก็อนุรักษ์ไว้ แต่บางที่ก็มีการซ่อมแซมปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ตลอดเส้นทางสองฝั่งนะครับก็จะเป็นตึกแถวในสมัยก่อน โดยส่วนมากก็จะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้เก่าๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปสู่ทางด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์ของคริสต์นะครับ ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นเสาไฟต้นนี้นะครับ มีอายุ100 กว่าปี ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงต้นเดียวในจังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่เป็นบรรพบุรุษของเสาไฟในปัจจุบันเลยนะก็ว่าได้นะครับ ห้องแถวไม้ในสมัยก่อนครับ ปัจจุบันก็มีการ เปลี่ยนแปลงบางที่ก็เป็นตึกไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่บางคนเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมนะครับ พยายามที่จะให้อยู่ในสภาพเดิมให้มากที่สุด เดี๋ยวเราลองเดินไปดูริมแม่น้ำหน่อยครับ ว่าวันนี้น้ำเยอะไหม โอ้วันนี้น้ำเยอะมากครับ ตรงนี้คือแม่น้ำจันทบุรีที่ไหลผ่านชุมชนจันทบูรนะครับ วันนี้น้ำเยอะมากครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังของชุมชนจันทบูรนะครับ เขาก็จะปัจจุบันเขาก็จะบอกหมดเลยว่า มีร้านอะไรหรือโบสถ์วัดตรงไหนอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ ตัวอาจจะเล็กหน่อย เวลามาใครที่มาไม่ถูกก็อาจจะมาดู แผนผังตรงนี้ก่อน จะได้เดินถูกว่าเราจะตั้งใจที่จะไปไหน แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาก็เดินเรื่อยๆครับ ยังไงมันก็เดินครบอยู่แล้ว เดินตามถนนของเขาไปเรื่อยๆ ท่าแม่ผ่องนะครับ เป็นท่าเรือในอดีตที่มีความสำคัญในยุคนั้นมากครับ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมเวลาใครที่จะ ทำ มาใช้บริการเรือหรือจะมาท่าน้ำก็จะมาที่ ท่าแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันก็มีเก้าอี้ให้ นั่งเล่นอยู่หนึ่งตัว แล้วอันนี้ก็คือ ท่าแม่ผ่อง ก็มายืนรอพี่ที่ท่าน้ำตรงนี้ได้นะครับ กวักมือยาวๆ โบกมือทักกวักมือเรียกได้นะครับ เดี๋ยวต้องรีบเข้าซอยนี้ซะหน่อยครับ ชื่อซอยก็น่าเข้าละ ซอยสาวสวย โห ตามเข้าไปดูหน่อยซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ ชื่อซอยไม่ตรงปกเลยซอยสาวสวย เข้าไปมีแต่แมว แต่แมวตัวเมียนะอาจจะสวยก็ได้ ส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านของฝากที่มีชื่อที่นี่นะครับ เขาจะมีฟองเต้าหู้กรอบ อร่อยเหาะ กินแล้วเหาะได้เลยครับ นี่ มีให้ชิมด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ ก็เรโนเวทขึ้นมาใหม่ แล้วก็พยายามที่จะอนุรักษ์แบบฟอร์มเดิมไว้เพื่อให้เข้ากับชุมชน เดินดูไปดูมาบางครั้งก็เสียดายนะครับ ที่บางบ้านเนี่ยเขามีการที่เรียกว่าเรโนเวทหรือมีการปรับปรุงเนี่ยแต่ว่า ไม่ได้อิงของเก่าอ่ะคือเขาก็เอาตามสมัยใหม่เลย มันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ย มันขัดกับชุมชนที่บางครั้งของเก่าเนี่ยเขายังคงสภาพอยู่แต่นี่มีของรุ่นใหม่เข้ามาบางทีก็ดูแล้วก็ขัดตาเหมือนกันนะ แต่ทำยังไงได้เนาะบ้านของเขานี่ ที่ตัวผมชอบมากเลยซอกหลืบเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ข้างในนี้ยังมีบ้านที่คงสภาพเดิมไว้หมดเลยนะครับแต่เป็นบ้านส่วนตัวเราไม่ควรจะเข้าไปเนาะ เนี่ยครับ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นความแตกต่างระหว่าง ยุคเก่า กับยุคใหม่ เห็นไหมฮะ การตกแต่งเนี่ย จริงๆถ้าเขามีการที่ตกแต่งโดยอนุรักษ์ของเดิมไว้บ้าง จะสวยมากเลยครับ ถ้าบ้านทุกหลังที่อยู่ในชุมชนจันทบูรเนี่ย เวลาหลังไหนที่จะมีการบูรณะหรือปรับปรุง ถ้าเกิดเรายึด หลักเก่าของบ้านโบราณไว้เนี่ยมันจะออกมาสวยมากเลยครับดูสิครับ แบบเนี้ยเก่าจริง นี่น่าจะเตรียมจะซ่อมแซมนะครับเห็นมีนั่งร้านไม้อยู่ แต่บางหลังเขาก็เอาแบบรุ่นใหม่เลยคือไม่ต้องสนใจ ก็เสียดายนะครับ ประวัติที่มีมานานๆเป็นร้อยๆปีเนี่ยฮะ จริงๆถ้าเราเก็บไว้เนี่ยมันก็ถึงลูกถึงหลานอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชมรมคนที่เขาเล่นหมากรุกหมากกระดานหมากสกานะครับก็พวกแชมป์คนที่เล่นเก่งๆเขาก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมีส่วนของศาลเจ้าครับอยู่ในชุมชนนี้ด้วย เพราะในอดีตเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีหลายคนหลายเชื้อชาติอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจีนยวนมอญคนไทย ก็จะอยู่รวมกันอยู่ที่นี่หมด เพราะนั้นวัฒนธรรมเชื้อชาติต่างๆเนี่ยก็จะมีหลากหลายมาก จุดตรงนี้เมื่อในอดีตนี่เคยมีมาถ่ายโฆษณานะครับ เวลาใครมาชุมชนริมน้ำจันทบูรต้องมาถ่ายรูปเช็คอินที่จุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะข้ามไปที่โบสถ์นะครับเราต้องเข้าตรงซอยนี้นะครับ ถัดจากป้ายโฆษณาจากเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามาเช็คอินที่มีการมาถ่ายโฆษณาเมื่อปี 2550 วันนี้เป็นวันธรรมดาครับร้านค้า ก็จะมีการปิด กันหลายร้านเลย จุดที่ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับก็คือตรง ริมน้ำตรงนี้ก่อนที่จะข้ามไปโบสถ์ จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากนะครับ มีทั้งทะเล มีทั้งน้ำตก มีทั้งป่า มีทั้งชุมชนเก่า มีทั้งวัฒนธรรมที่อยากให้เราเนี่ยมาค้นหาเนี่ย ผมว่า ขับรถจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณตามระยะทางเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 300 กิโล แต่ถ้าเกิดเรามาทางบายพาสทางบ้านบึงแกลงเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก 250 กิโล ถ้าใครขับรถเก่งๆก็สามารถไปเช้าเย็นกลับได้นะครับ ออกเช้ามืดนิดนึงแล้วก็ค่ำๆกลับถึงกรุงเทพสัก 3-4 ทุ่มก็ได้ แต่ถ้าใครกลัวเหนื่อยเนี่ยก็หาที่พักที่จันทบุรีครับ ที่พักมีตั้งแต่หลักร้อยๆก็มีครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ก็หน้าพักหน้าอะไรแม้กระทั่งตัวเมืองหรือตามรีสอร์ทต่างๆ ตามหาดที่สถานที่ท่องเที่ยวมีที่พักเยอะมาก โดยเฉพาะตอนนี้ครับ หลังจากโควิดมาเนี่ยยังว่างอยู่นะครับ อยากชวนหลายๆคนที่ยังไม่เคยมาจันทบุรีเนี่ยลองใช้เวลาสัก 2 วันกัน 1 คืนนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ ผมมาแล้วแน่นอนครับ พัก 1 คืน เพราะว่าเพลียขับรถไม่ไหว ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สาวกำนันนายอามนะครับ คุณปุ้ยเจ๊ปุ้ยเราคุณปวีนาคุ้มวงดีที่เอื้อเฟื้อเรื่องที่พักที่นอนแล้วก็เรื่องอาหารนะครับ ขอบคุณมากๆเลยโอกาสหน้าจะมารบกวนอีก ถ้าชอบวิดีโอนี้ ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ปุ่มตรงนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ